ภิกขุสงสัยถามว่าทำไมพระเจ้าเนี่ยมีฤทธิ์มากอย่างนี้อานุภาพมากอย่างนี้ พระเจ้าบอกเป็นเพราะตถาคตตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ เอาจิตตั้งอยู่กับกายเท่านั้นเอง ได้ทุกเรื่อง หลุดพ้นเลยปรินิพพานด้วย รูปเวทนาสัญญาสังขาร มันเวียนกันไปตั้ง เนี่ยพระเจ้าบอกว่า วิญญาณเข้าถือเอารูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ วิญญาณ เข้าถือเอารูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัย นะมีนันที่เป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ดังนั้นเราต้องไม่ไปสนใจผัสสะทั้งหลาย ภาพนี้พอขยายแล้วมันแตก มันไม่